ากเลยค่ะไปย้ายดูแม่น้ำข้างล่าง สวยมากๆขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยได้จ้ะเด้อได้เห็นนะคะอุ้ยสวยงามเลยได้จ้ะเด้ออุ้ยชอบจริงๆเลยจ้ะเด้อ กัญญาอยู่บนขอนไม้นะคะเพื่อนๆ โอ้โห สวยงามเอายาวมากเลยขอนไม้ เห็นบอเห็นบอตรงนี้ก็เป็นป่านะคะเพื่อนๆจ้า โอ้โหงามค่ะงาม โอเคค่ะเพื่อนๆจ้ากัญญาก็จะไต่ขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ ตามกัญญามานะคะเพื่อนๆอุ้ยตรงนี้สวยมากๆเพื่อนจ๋าให้ชมบริเวณรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่างามแบบไหนมีขอนไม้ใต้นี้ด้วยค่ะเพื่อนๆกัญญาพาไปเบิ่งข้างล่างนะคะ อุ้ยสวยงามไม่รู้จะคล้องอะไรนักหนานะคะ อุ้ยเนาะ สวยมากๆเลยนะคะ กัญญาพาลงตรงนี้อีกรอบนะคะ สวยมากๆเห็นแล้วผู้ใดคะเนี่ยอุ้ยเจ้าเป็นไผ่คะ เจ้าเป็นผู้ใด อุ้ยงามมากๆก็คล้องอะไรคล้องไปคล้องมาค่ะเพื่อนๆอุ้ยคล่องจริงๆไม่ได้เห็นนะคะอุ้ยสวยงามเลยได้จ้ะเด้ออุ้ยชอบจริงๆเลยจ้ะเด้อ กัญญาอยู่บนขอนไม้นะคะเพื่อนๆ โอ้โหสวยงามงามๆสวยๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีขอนไม้ด้วยแล้วกัญญาจะพาเพื่อนๆไต่ขอนไม้นะคะ <laughs> จะไต่ได้บอไต่ได้บอคะโอ้โห สวยมากๆเลยค่ะกับคนที่ส่งคลิปนะคะเพื่อนๆจ้า โอ้โหงามค่ะงาม โอเคค่ะเพื่อนๆจ้ากัญญาก็จะไต่ขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ ตามกัญญามานะคะเพื่อนๆอุ้ยตรงนี้สวยมากๆจะได้เป็นขอนไม้ อุ้ยงามอย่าตกนะคะ สวยไหมสวยไหม โอ้โหสวัสดีค่ะ ธรรมชาติสวยงามเสมอนะคะเพื่อนๆจ้าสวยงามจริงๆชอบธรรมชาตินะคะเพื่อนๆกัญญามักหลายกับธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติทำให้กัญญามีความสุขนะคะ ชอบป่าเอายาวมากเลยขอนไม้ เห็นบอเห็นบอตรงนี้ก็เป็นป่านะคะเพื่อนบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า ขอนไม้กับเรือค่ะเพื่อนๆขอนไม้กับเรือสวยงามมากๆนะคะ อุ้ยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆงามไหมคะ งามจริงๆไม่รู้จะคล่องอะไรนักหนานะคะ อุ้ยเนาะ สวยมากๆเลยนะคะ กัญญาพาลงตรงนี้อีกรอบนะคะ สวยมากๆเห็นแล้วขอนไม้กับเรือค่ะเพื่อนๆขอนไม้กับเรือ สวยงามมากๆนะคะ อุ้ยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆงามไหมคะ งามจริงๆนะชอบธรรมชาตินะคะ ชอบแม่น้ำเลยแต่เด้อ หินค่ะเพื่อนๆหิน ไม่ใช่ต้นไม้ค่ะต้นไม้มันจะได้เป็นขอนไม้อุ้ยงามอย่าตกนะคะสวยไหมสวยไหม โอ้โหสวัสดีค่ะ ธรรมชาติสวยงามเสมอนะคะเพื่อนๆเจ้ายาวมากเลยขอนไม้ เห็นบอเห็นบอตรงนี้ก็เป็นป่านะคะเพื่อนเพื่อนเห็นไหมเห็นหินไหมคะเพื่อนๆหินข้างล่างค่ะ สวยงามนะคะกัญญา พามาชมป่านะคะอุ้ยสวยงามมากๆเลยเพื่อนๆกัญญาให้เบิ่งนะบริเวณนี้นะคะสวยงามจริงๆให้ดูเดี๋ยวกัญญาให้ดูเนาะเอายาวมากเลยขอนไม้ เห็นบอเห็นบอตรงนี้ก็เป็นป่านะคะเพื่อนมากเลยค่ะกัญญาให้ดูแม่น้ำข้างล่าง สวยมากๆขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ชมคลิปนะคะขอบคุณมากๆเลยด้วยจ้ะเด้อเพื่อนๆเห็นไหมเห็นหินไหมคะเพื่อนๆหินข้างล่างค่ะ สวยงามนะคะเพื่อนๆ โอ้ยคงจะไม่ตกน้ำนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นไหมสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ตอนนี้กัญญาก็อยู่ริมแม่น้ำนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวกัญญาจะพาชมบริเวณนี้นะคะมีขอนไม้จะคล้องอะไรนักหนานะคะ โอ้ยเนาะ สวยมากๆเลยนะคะ กัญญาพาลงตรงนี้อีกรอบนะคะสวยมากๆเห็นแล้วไหมขอนไม้กับเรือค่ะเพื่อนๆขอนไม้กับเรือสวยงามมากๆนะคะ อุ้ยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆงามไหมคะ งามจริงๆเลยเพื่อนๆเห็นไหมเห็นหินไหมคะเพื่อนๆหินข้างล่างค่ะ สวยงามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ชมคลิปกัญญาเลยจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆน้ำอุ้ยสวยมากๆเลยค่ะ ตามมาค่ะเพื่อนๆอุ้ยลงมาแล้วค่ะเพื่อนๆงามบัว นี่เป็นขอนไม้นะคะเพื่อนๆ ขอนไม้เพื่อนจ๋าให้ชมบริเวณรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่างามแบบไหนมีขอนไม้ใต้นี้ด้วยค่ะเพื่อนๆกัญญาพาไปเบิ่งข้างล่างนะคะ อุ้ยสวยงามนะคะเพื่อนๆ อุ้ยคงจะไม่ตกน้ำนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นไหมบ๊ายบายจ้า ชอบธรรมชาตินะคะชอบแม่น้ำเลยจ้ะเด้อ หินค่ะเพื่อนๆหิน ไม่ใช่ต้นไม้ค่ะต้นไม้ไม่ใช่น้ำอุ้ยสวยมากๆเลยค่ะ ตามมาค่ะเพื่อนๆอุ้ยลงมาแล้วค่ะเพื่อนๆงามบัว นี่เป็นขอนไม้นะคะเพื่อนๆ ขอนไม้เลยค่ะไปย้ายดูแม่น้ำข้างล่าง สวยมากๆขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ชมคลิปนะคะขอบคุณมากๆเลยด้วยจ้ะเด้อเอายาวมากเลยขอนไม้ เห็นบอเห็นบอตรงนี้ก็เป็นป่านะคะเพื่อนๆเนี่ย ข้างหลังเป็นป่าด้วยจ้ะเด้อ เนี่ยสวยไหม โอ้ยบรรยากาศงาม งามจริงๆเลยนะคะผาสวยงามจริงๆชอบธรรมชาตินะคะเพื่อนๆกัญญามักหลายกับธรรมชาตินะคะธรรมชาติทำให้กัญญามีความสุขนะคะชอบป่างามๆสวยๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีขอนไม้ด้วยแล้วกัญญาจะพาเพื่อนๆไต่ขอนไม้นะคะ <laughs> จะไต่ได้บอไต่ได้บอคะ เนี่ย ข้างหลังเป็นป่าเลยจ้ะเด้อ เนี่ยสวยไหม โอ้ยบรรยากาศงาม งามจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆโอ้ยคงจะไม่ตกน้ำนะคะเพื่อนๆจ้า เป็นไหมบ๊ายบายจ้า เอายาวมากเลยขอนไม้ เห็นบอเห็นบอตรงนี้ก็เป็นป่านะคะเพื่อน เนี่ย ข้างหลังเป็นป่าเลยจ้ะเด้อ เนี่ยสวยไหม โอ้ยบรรยากาศงาม งามจริงๆเลยนะคะขอนไม้กับเรือค่ะเพื่อนๆขอนไม้กับเรือสวยงามมากๆนะคะ อุ้ยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆงามไหมคะ งามจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ชมคลิปกันยาเลยจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า ชอบธรรมชาตินะคะชอบแม่น้ำเลยจ้ะเด้อ หินค่ะเพื่อนๆหิน ไม่ใช่ต้นไม้ค่ะต้นไม้ไม่รู้จะคล้องอะไรนักหนานะคะ โอ้ยเนาะ สวยมากๆเลยนะคะ กัญญาพาลงตรงนี้อีกรอบนะคะสวยมากๆเห็นแล้วเพื่อนจ๋าให้ชมบริเวณรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่างามแบบไหนมีขอนไม้ใต้นี้ด้วยค่ะเพื่อนๆกัญญาพาไปเบิ่งข้างล่างนะคะ โอ้ยสวยงามเอายาวมากเลยขอนไม้ เห็นบอเห็นบอตรงนี้ก็เป็นป่านะคะเพื่อนเอายาวมากเลยขอนไม้ เห็นบอเห็นบอตรงนี้ก็เป็นป่านะคะเพื่อนได้เห็นนะคะ อุ้ยสวยงามเลยจ้ะเด้ออุ้ยชอบจริงๆเลยจ้ะเด้อ กัญญาอยู่บนขอนไม้นะคะเพื่อนๆ โอ้โหสวยงามจ้า โอ้โหงามค่ะงาม โอเคค่ะเพื่อนๆจ้ากัญญาก็จะไต่ขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ ตามกัญญามานะคะเพื่อนๆอุ้ยตรงนี้สวยมากๆได้เห็นนะคะอุ้ยสวยงามเลยจ้ะเด้ออุ้ยชอบจริงๆเลยจ้ะเด้อ กัญญาอยู่บนขอนไม้นะคะเพื่อนๆโอ้โหสวยงามค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ชมคลิปกัญญาเลยจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า ตอนนี้กัญญาก็อยู่ริมแม่น้ำนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวกัญญาจะพาชมบริเวณนี้นะคะมีขอนไม้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆจ๋า ให้ดูบรรยากาศข้างหลังก็คือเป็น น้ำพุนะคะเพื่อนๆให้ชมบรรยากาศนะจ๊ะเด้อ น้ำพุชอบธรรมชาตินะคะชอบแม่น้ำนะจ๊ะเด้อ หินค่ะเพื่อนๆหิน ไม่ใช่ต้นไม้ค่ะต้นไม้มัน สวยงามมากๆกับเพื่อนๆเนาะ สวยจริงๆนะคะพาเข้าป่าเลยจ้ะเด้อวันนี้กัญญาพาเข้าป่านะคะ โอ้โหความยาวนะคะยาวนะคะเพื่อนๆ โอ้ยคงจะไม่ตกน้ำนะคะเพื่อนๆจ๋า เป็นแม่กัญญา พามาชมป่านะคะอุ้ยสวยงามมากๆเลยเพื่อนๆเดี๋ยวกัญญาให้เบิ่งนะบริเวณนี้นะคะสวยงามจริงๆให้ดูเดี๋ยวกัญญาให้ดูเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ตอนนี้กัญญาก็อยู่ริมแม่น้ำนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวกัญญาจะพาชมบริเวณนี้นะคะมีขอนไม้งามๆสวยๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีขอนไม้ด้วยแล้วกัญญาจะพาเพื่อนๆไต่ขอนไม้นะคะ <laughs> จะไต่ได้บอไต่ได้บอคะผู้ใดแค่เนี่ยอุ๊ยเจ้าเป็นไผ่คะ เจ้าเป็นผู้ใด อุ้ยงามมากๆก็คล่องอะไรคล่องไปคล่องมาค่ะเพื่อนๆอุ้ยคล่องจริงๆเมื่อเนี่ย ข้างหลังเป็นป่าเลยจ้ะเธอ เนี่ยสวยไหม โอ้ยบรรยากาศงาม งามจริงๆเลยนะคะไม่รู้จะคล่องอะไรนักหนานะคะ โอ้ยเนาะ สวยมากๆเลยนะคะ กัญญาพาลงตรงนี้อีกรอบนะคะ